โอ้ใช่จะกระจายเลย
ให้น้องหน่อยสิปั๊บเอานะ พี่ปั๊บให้น้องหน่อยข้าวเปลือกกระลูก น้องหยิบในถังพี่ปั๊บสิคะหยิบในถังพี่ปั๊บสิคะ ปั๊บเอาให้น้องหน่อยสิปั๊บ เอาปล่อยอย่าดึงแม่ค่ะ ปั๊บให้น้องหน่อยให้น้องหน่อยเอาพอแล้วปุ๊บปั๊บให้เยอะแล้วให้น้องให้บ้าง อ่ะพอแล้วให้น้องบ้างปุ๊บปั๊บ น้องมันไม่ยอมปั๊บให้น้องหน่อย ปั๊บไม่ยอมปั๊บก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับปั๊บให้ตั้งเยอะแล้วน้องก็จะให้ไก่บ้าง เฮ้ยเล่ทำมา พี่ปั๊บให้หมดแล้วค่ะพี่ปั๊บให้หมดแล้วค่ะน้องเอาข้าวโพดโรยให้อะค่ะ น้องเอาข้าวโพดโรยให้ค่ะ
หมอไป
ปั๊บอะ